ระบุนะว่าจะ3 วัน8 วัน5 วันอะไร การรวมตัวจะกี่วันก็แล้วแต่เพื่อการรวมตัวกันที่บ้านผู้เสียชีวิตเพื่อร่วมรับประทานอาหารเนี่ย ไม่มีข้อบัญญัติในศาสนา ผมใช้คำซอฟที่สุดแล้ว แต่ตรงประเด็นที่สุด ไม่มีบัญญัติในศาสนาของเรา นะครับนี่คือทัศนะของกลุ่มที่หนึ่งนักวิชาการกลุ่มที่หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีเหตุผลมีหลักฐานมีหลักการอะไรบ้าง คนที่บอกว่าไม่ได้ไม่มีบัญญัติทางด้านศาสนาให้รวมตัวกันณบ้านผู้เสียชีวิตเพื่อทำการรับประทานอาหาร นะกินนะไปกินงานกินนะ ไม่ใช่งานมาละวะ ไปกินเนี่ย ไม่มีข้อบัญญัติทางด้านศาสนาโดยให้เหตุผลว่ามีตัวบทจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเมื่อครั้งที่ลูกพี่ลูกน้องของท่านที่ชื่อยะฟัรที่ชื่อว่าท่านยะฟัรอิบนุอบีตอลิบเสียชีวิตในสงคราม อูฮุด นะครับเสียชีวิตในสงคราม ก็ปรากฏว่าหลังจากที่กองทหารของ ที่ยังเหลืออยู่นะครับเดินทางเข้าสู่เมืองมะดีนะห์กลับเข้าสู่เมืองมะดีนะห์เนี่ย ข่าวคนเสียชีวิตก็มีหลายบ้านบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นเนื่องจากว่าเสียชีวิตที่เมื่อไหร่ฮะ ในสงครามเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายบ้านที่เสียชีวิต ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของท่านยะฟัรอิบนุอบีตอลิบ ซึ่งมีสถานะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านยะฟัรเป็นพี่ชายของท่านอาลี เสียชีวิต ปรากฏว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาจากสงครามท่านพี่น้องต้องเข้าใจบริบทของเวลานั้นด้วย นึกถึงจินตนาการถึงเหตุการณ์ณวันนั้นด้วย กลับมาจากสงครามนู่นก็ตายนั่นก็ตายนี่ก็ตายนะครับ ของเราตามเก็บศพมาหมดนะไม่ใช่เหลือทิ้งไว้ตรงนั้น ของเราตามเก็บศพฝังไว้ที่อูฮุดหมดเลยนะครับไม่ได้เหลือทิ้งไว้ให้อีแร้งอีการมากิน นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในครอบครัวนั้นก็คือครอบครัวของท่านยะฟัร คำถาม ท่านรอซูลพูดกับคนที่อยู่บริเวณนั้นว่าอิสนาอูลิอาลีญะฟะรตออามันฟะอินนะฮูจาอะฮุมมายุชกิลุฮุม ขอให้พวกท่านทั้งหลายคนที่อยู่เนี่ยปกติเนี่ย ช่วยกันประกอบอาหารสักนิดหนึ่งได้ไหม แล้วก็ไปให้ครอบครัวของญะฟัร ที่เขากำลังเศร้าโศกเสียใจอยู่เนี่ยได้กิน เพราะอะไรฟะอินนะฮูยาอะฮุมมายุชกิลุฮุมเพราะตอนนี้มีเรื่องที่จะทำให้คนที่อยู่ในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ลูกหลานของท่านญะฟัรตอนนี้ยุ่งเหยิงยุ่งลุงตุงนางคิดอะไรไม่ออกคิดสรตะอะไรไม่ออก นะครับจากหะดีษบทนี้ ก็ทำให้นักวิชาการกลุ่มที่หนึ่งที่บอกว่าไม่อนุญาตหรือไม่มีข้อบัญญัติเนี่ย อ้างอิงว่าอ้าวเห็นไหมนี่ท่านรอซูลไม่ได้ใช้ให้เราไปกินนะ แต่ใช้ให้เราทำและไปแบ่งเพื่ออะไรเพื่อให้ ทำบุญให้ท่านยะฟัตหรือเปล่า ไม่ใช่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านยะฟัต แต่ทำเพื่อที่จะให้ครอบครัวของเขาที่กำลัง วิตกกังวลกำลังเครียดกำลังไม่สบายใจอยู่เนี่ยมีอาหารกินไปก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้หรือว่าไม่นักวิชาการเขาก็ไม่ได้ระบุว่าเอ๊ะแล้วทำไมครอบครัวอื่นนบีไม่สั่งบ้าง ทำไมถึงมาสั่งกับครอบครัวเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ผมยังไม่ได้คำตอบก็เดี๋ยวจะ ค้นหาแล้วก็เมื่อไหร่มีคำตอบเพิ่มเติมเดี๋ยว นะครับจะได้เล่ากับท่านพี่น้องหรือฝากครูฮัสซันเอาไว้ นะ นี่กรณีที่หนึ่งเพราะฉะนั้นจากหะดีษบทนี้ชี้ให้เห็นว่าไม่ส่งเสริมเพราะฉะนั้น ให้ที่เป็นสุนนะก็คือถ้าเรารู้ว่าบ้านไหนเสียชีวิตทำอาหารเพื่อให้เขาเป็นยังไงครับ เป็นยังไงมีอาหารกินแต่ถามว่าเหตุผลที่ครอบครัวท่านยะฟัตยุ่งเหยิงเพราะต้องคอยกระฝันท่านยะฟัตไหม ไม่ใช่นะ ท่านยะฟัตอยู่ที่ไหน เรียบร้อยไปแล้วอยู่ที่อูฮุดเรียบร้อยไปแล้ว ถูกฝังเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ทำให้ครอบครัวของท่านยะฟัตสถานการณ์ของครอบครัวของท่านเนี่ยต่างจากสถานการณ์ของครอบครัวอื่น เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ หะดีษบทนี้ทำไมถึงเอาหะดีษบทนี้มาอ้างเพราะหะดีษบทนี้พูดชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ไม่ได้พูดเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องอาหารโดยตรงเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าไม่ได้ก็อ้าวเห็นไหมนบีไม่สั่งนะนบีห้ามไม่งั้นนบีก็สั่งถ้ามันดีจริงนบีก็คงสั่งให้เอ้ายะฟัตเขาก็ไม่อยู่แล้วทำบุญให้เขาหน่อยสิเลี้ยงอาหารกันเปล่าสั่งคนอื่นที่ยังดีอยู่ให้ทำมาให้ครอบครัวท่านยะฟัต หะดีษบทนี้อยู่ในระดับที่ซอฮีฮ์มุสลิม นะครับ